สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับช่วงนี้ผมก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกลยุทธ์โดยเฉพาะเรื่องการจัดการ Account พอสมควรนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกศิษย์แล้วก็องค์กรขนาดใหญ่ครับก็คิดว่าสำหรับผู้บริหารหรือว่าเจ้าของบริษัทเริ่มต้นนะจัดการให้เขายังไงนะครับให้มันมีความยุติธรรมแล้วก็เพื่อเป้าหมายสูงสุดก็คือนักขายเนี่ยตรงกับ Account นั้นๆนะครับส่งผลให้เกิดยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่เคยทำงานองค์กรใหญ่ๆมาก่อนเลยเนี่ยคุณก็จะไม่เข้าใจระบบแบบนี้หรือว่าพวกเกณฑ์มาตรฐานการประเมินหรือว่าตัวนักขายเนี่ยมันควรจะ matching อะไรยังไงนะครับวันนี้ก็เลยเอามาตรฐานขององค์กรระดับโลกนะครับเขามีการจัด Account ให้กับตัวนักขายยังไงถึงเติบโตไปด้วยอย่างพร้อมๆกันแล้วก็มีความยุติธรรมนั่นเองนะครับอันแรกนะครับก็ต้องวิเคราะห์เรื่องตัว Account ให้ขาดก่อน Account ในที่นี้ไม่ใช่บัญชีนะแต่คือตัวลูกค้านั่นเองนะครับ Account เนี่ยมันก็จะต้องดูกับมูลค่าการซื้อขายครับอันนี้ง่ายสุดเอาประวัติการซื้อขายครับตั้งแต่ในอดีตปัจจุบันหรือว่าการคาดการณ์ในอนาคตนะครับตัวเลขที่ผ่านมาตัวเลขณตอนนี้หรือว่าซื้อสินค้าอะไรใดๆเป็นพิเศษนะครับซึ่งความสำคัญก็จะอยู่ที่ยอดขายนี่แหละจัดอันดับได้ไม่ยากนะอันนี้ก็คือดูเรื่องมูลค่าการซื้อขายนะครับอันดับแรกต่อมาเนี่ยเราก็จะดูศักยภาพการเติบโตของแต่ละ Account นะครับหรือแม้กระทั่งถดถอยนะคือเติบโตก็ตรงข้ามกับถดถอยนะครับดูว่าแต่ละ Account เนี่ยเขามีการขยายธุรกิจเพิ่มไหมมีโอกาสที่จะ Up Sell หรือ Cross Sell นะครับอันนี้ฟังดีๆนะ Up Sell หรือ Cross Sell นะครับเพิ่ม Volume หรือว่าขายสินค้าใหม่ได้ไหมหรือว่าทำ Sale Expansion นะครับก็คือการขายที่เป็นการขยายเข้าไปในแต่ละแผนกแต่ละหน่วยงานหรือว่าบริษัทลูกของลูกค้าอย่างเงี้ยก็จะยิ่งมีศักยภาพมากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งความถดถอยทางเศรษฐกิจนะปัจจัยภายนอกต่างๆหรือตัวลูกค้าเองเนี่ยอาจจะลดกำลังการซื้อหรือว่าแม้กระทั่งการมาของคู่แข่งนะครับอยากจะให้เอา Account เนี่ยมาวิเคราะห์ให้ขาดนะสำหรับ Manager ว่าแต่ละ Account เนี่ยมีความสำคัญหรือเติบโตได้มากแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าศักยภาพสูงมากเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเป็นคำว่า Key Account นั่นเองนะครับแล้วเรื่องของ Account ครับดูต่อครับก็ดูความซับซ้อนนั่นเองนะครับดูความซับซ้อนของขนาดองค์กรฟังดีๆนะถ้าจะดูว่าซับซ้อนแค่ไหนให้ดูขนาดของลูกค้ายิ่งเป็นองค์กรใหญ่เป็นองค์กร Enterprise เนี่ยมีผู้มีอำนาจมีผู้เกี่ยวข้องมีคนเกี่ยวอะไรมากมาย stakeholder นะคำนี้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยยิ่งเยอะก็ยิ่งช้ายิ่งซับซ้อนนะครับให้นึกถึงงานราชการรวมถึงมูลค่าซื้อขายเนี่ยยิ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆก็ยิ่งใช้เวลานานนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่ม Account ที่เป็นลูกค้า SME เยอะเนี่ยเราจะสังเกตว่าขั้นตอนการตัดสินใจหรือว่าคนเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับทำให้เกิดความรวดเร็วมากขึ้นนะครับต่อมานะครับเราก็จะใช้กลยุทธ์ในการตัดสินใจเพื่อแบ่ง Account และผมแนะนำว่า ผู้บริหารเนี่ยให้แบ่ง Account เป็น tier นะครับ tier 1เขาเรียกว่า Key Account ครับ Key Account เนี่ยตามกฎ 80-20 ก็จะมีเพียงแค่ 20% เท่านั้นนะครับที่จะทำเงินถึง 80% นะครับเป็น Key Account ศักยภาพสูงนั่นเอง tier 2ก็คือ Account นะครับที่มีศักยภาพนะครับที่สามารถปั้นให้เป็น Key Account ได้นะครับ volume อาจจะยังไม่เยอะมากหรือว่าลูกค้ากำลังโตมีโอกาส expand ได้นะครับส่วนที่ tier 3เนาะก็จะเป็นลูกค้าทั่วๆไปอาจจะมีซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง volume กำลังเล็กๆอยู่นะครับก็จะได้เอาไว้กระจายให้นักขายแต่ละคนเนี่ยสังเกตว่าถ้าเป็น tier 1เนี่ย Key Account ก็จะต้องเป็นระดับนักขายที่มากฝีมือหรือมีประสบการณ์และซึ่งเดี๋ยวจะมาว่ากันในเงื่อนไขถัดไปนะอันนี้เราพูดถึงเรื่อง Account จบไปแล้วนะครับ อย่างที่2ครับเงื่อนไขที่2ก็คือที่อยู่หรือที่ตั้งของลูกค้านะครับเพราะว่าหลายๆธุรกิจที่ผมไปปรึกษาหรือว่าลูกศิษย์ผมเองเนี่ยมีนักขายทั่วประเทศเพราะมีตัว Account เนี่ยกระจายอยู่ตามเขตหรือแม้กระทั่งว่าทั่วประเทศเลยครับก็จะดูว่าแต่ละ Account เนี่ย เราจะได้วางตัวนักขายเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อลดต้นทุนครับเพื่อลดเวลาการเดินทางต่างๆเนี่ยเราควรจะมีนักขายประจำแต่ละภูมิภาคนะครับหรือแต่ละเขตเพื่อที่ว่าจะได้เข้าถึงลูกค้าอย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็ลดต้นทุนลดเวลาอย่างที่ผมบอกเนี่ยแหละหรือดูกระทั่งเรื่องของภูมิลำเนาก็ได้ครับเรื่องถิ่นกำเนิดถิ่นฐานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะใช้ความได้เปรียบในเรื่องของความคุ้นเคยในพื้นที่นะครับอันนี้ถ้าเรามีเขตการวิ่งแล้วก็ตัวของลูกค้าที่ตามภูมิภาคจะเห็นว่าเอาแค่ภาษาของแต่ละภูมิภาคเนี่ยเราก็จำเป็นต้องการที่จะใช้นักขายที่เป็นภูมิลำเนานั้นนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือว่าที่อยู่ของตัวนักขายเองเนี่ยถิ่นฐานเขาอยู่ในเขตนั้นๆอย่างเช่นว่าเป็นเขตอีสานแล้วเราใช้นักขายที่เป็นคนจบม.ขอนแก่นแล้วก็อยู่ภูมิภาคอีสานอยู่ขอนแก่นเนี่ยแต่สามารถวิ่งไปอุดรไปอุบลไปร้อยเอ็ดไปอะไรอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้ลดต้นทุนแล้วก็ใช้ความคุ้นเคยของความเป็นคนในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารต้องตัดสินใจจากความคุ้นเคยนะครับอาณาเขตหรือว่าตัวของนักขายเนี่ยที่มีภูมิลำเนานั้นๆนะจบการศึกษาจากถิ่นฐานนั้นๆก็จะเหมาะให้วิ่งในเขตที่อยู่ใกล้นะครับเพื่อลดต้นทุนและลดเวลาแล้วก็การเข้าถึงที่มากขึ้นนั่นเองนะอันเนี้ยเราจะใช้เงื่อนไขในการแบ่ง Account ชื่อว่านะ Territory นะถ้าเกิดว่าคุณเป็นเซลล์ที่เป็นระดับแบบ National เนี่ยคุณจะได้ยินคำว่า Territory Account Manager นั่นเองนะครับก็คือวิ่งตามเขตตามภูมิภาคครับเงื่อนไขที่3ครับคือความเชี่ยวชาญของตัวนักขายและอันนี้จะรวมถึงตัววุฒิการศึกษานะครับหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาจากการทำงานมาก่อนหน้านี้นะครับ อุตสาหกรรมที่ตัวนักขายเนี่ยเคยทำแล้วก็มีความชำนาญนะอันนี้เราจะใช้คำว่าความเป็น specialist ของนักขายนั่นเองอันดับแรกก็คือความรู้ครับถ้าเกิดว่า ตัวของนักขายเนี่ยมีความรู้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ solution อย่างเช่นว่านักขายสาย IT หรือ Engineering เนี่ยจะเห็นว่าจะต้องมีวุฒิมีความรู้นะครับที่แบ่งเป็นผลิตภัณฑ์นั้นๆ เพราะว่าองค์กรอย่างองค์กรฝรั่งผมที่เคยอยู่เนี่ยเขาแบ่งเซลล์เป็นตาม Product นะครับ Product Sale ก็คือว่าจะแบ่งเป็นทีมที่ถือ Product นั้นๆ แล้วขายตัวนั้นไปเลยจำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์ของความรู้แล้วก็พื้นฐานของความการศึกษาตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นบริษัท Google เนี่ยเขามีทั้ง Cloud ทั้งมีทั้งการตลาดอย่างเงี้ยคือ Google เหมือนกันก็จริงเนี่ยแต่ว่าเซลล์ก็จะถูกแบ่งเป็นทีม YouTube อย่างเงี้ยครับทีมขายพวก ad ต้องมาจากฝั่ง Marketing แล้วมีความรู้พวกเครื่องมือของ Marketing แต่ถ้าเกิดเป็นทีม Google Cloud เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์หรือความรู้มาจากบริษัท IT ยักษ์ใหญ่ที่ขาย Cloud เหมือนกันอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยสองทีมเนี้ยก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะจะใช้ความเป็น specialist ของตัวนักขายนะครับหรือตัวนักขายเองจำเป็นต้องมาจากอุตสาหกรรมที่จำเพาะที่องค์กรต้องการที่ตามกลยุทธ์ เราต้องการบุก Finance ธนาคารอะไรอย่างเงี้ยตัวนักขายก็ควรจะมีbackground จากฝั่ง Finance หรือว่าฝั่งธนาคารนะครับหรือเราจะบุกไปทาง government นะครับทางราชการทางรัฐ ตัวนักขายก็จำเป็นต้องมีประสบการณ์ทางรัฐเป็นต้นนะหรือพวก healthcare พวกสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าตัวนักขายเนี่ยจะเริ่มมีการจำแนกนะครับตามประสบการณ์ตามอุตสาหกรรมลูกค้ากับตามความรู้ของเซลล์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือความเชี่ยวชาญของนักขายที่เรียกว่าทักษะการหาลูกค้านะประสบการณ์การขายผมจะพูดว่ามันเป็นแบบ Hunter หรือ Farmer นั่นเองนะครับถ้าบริษัทเราเนี่ยเน้นที่จะใช้กลยุทธ์ในการหาลูกค้าใหม่เปิดลูกค้าใหม่เรื่อยๆเราควรจะดึงนักขายที่มีประสบการณ์ในการเป็น Hunter ครับส่วนใหญ่จะมาจากบริษัท SME ที่ต้องหาลูกค้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราต้องการ key account ที่เชี่ยวชาญอุตสาหกรรมนั้นหรือไปดูแลลูกค้าปัจจุบันของเราเนี่ยเราก็จำเป็นต้องการนักขายประเภท Farmer นะครับเพื่อที่ทำให้เขารักษายอด รักษาความสัมพันธ์แล้วซื้อซ้ำได้นะอันนี้มันก็จะจัดนักขายเป็นหมวดจำแนกขึ้นไปอีกจากความรู้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ากลยุทธ์ของบริษัทเราจะเป็นแบบ Hunter หรือ Farmer ด้วยนะครับหรือกระทั่งเรื่องบุคลิกสไตล์การพูดจาของนักขายอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์ต่างๆอย่างเช่นสายแบงค์เนี่ยอาจจะเป็นต้องการนักขายที่เป็นคนที่น่าเชื่อถือนะครับเน้นพวกข้อมูลอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นสายราชการเนี่ยอาจจะเน้นนักขายที่เก่งเรื่องการสร้างความสัมพันธ์การทำกิจกรรมนอกสนามแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์การตัดสินใจของผู้บริหารก็จะเน้นเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับและประสบการณ์ที่ตัวนักขายมีให้มันตรงกับแต่ละ Account นั้นๆหรืออุตสาหกรรมของ เป้าหมายที่เราจะโฟกัสนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่3นะเงื่อนไขที่4ครับก็คือขีดความสามารถของตัวเซลล์นั่นเองนะครับ ในการดูแลลูกค้าย้ำนะเมื่อกี้เราพูดเรื่องความรู้ความเชี่ยวชาญใช่ไหมขีดความสามารถในการดูแลลูกค้าก็คือเวลาครับตัวนักขายมีเวลามากพอไหมเราจะต้องประเมินว่าถ้าเราโยน Account ให้กับนักขายแต่ละคนเนี่ยเขามีเวลามากพอที่จะดูแลครบหรือเปล่าเพราะให้มากไปก็ไม่มีเวลาครับแต่ให้น้อยไปตัวเซลล์ก็ว่างถูกไหมครับแล้วก็ต้องดูภาระงานอย่างอื่นอีกนะที่มันไม่เกี่ยวกับการขายส่วนใหญ่จะเป็นพวกงานเอกสารงานประชุมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้กลยุทธ์ในการตัดสินใจก็คือดูปริมาณงานเนาะว่านักขายแต่ละคนเนี่ยรับ Account ได้มากแค่ไหนนะครับให้คำนึงถึงขนาดและความซับซ้อนของแต่ละ Account นะตัดงานที่ไม่จำเป็นนะครับเพื่อให้นักขายมีเวลาสูงสุดนะครับหรืออาจจะใช้การแบ่ง Account นะเป็นระบบเขาเรียกว่า Weight Average Score เนาะอันนี้เดี๋ยวผมไปพูดคลิปทีหลังก็คือมันจะดูจากมูลค่าการซื้อขายนะครับของ Account นั้นหรือความซับซ้อนนะครับขนาดแล้วก็ เรื่องของระยะทางอย่างเงี้ยก็จะ mix ผสมผสานเพื่อให้นักขายแต่ละคนเนี่ย สามารถรับ Account ได้อย่างเป็นธรรมนะครับต่อมาเรื่องเงื่อนไขที่5นะครับก็คือการกระจายโอกาสในการเติบโตแล้วก็การสร้างแรงจูงใจกระจายโอกาสในการเติบโตก็คือการกระจาย Account ที่มันเป็นแต้มบุญดีๆนะครับที่เป็นธรรมเนี่ย Account ที่มีโอกาสเติบโตแต่ละคนควรจะถือนะครับ อย่างยุติธรรมใช้คำนี้ไม่ใช่ว่าคุณแบบรักคนนี้มากแล้วคุณเอา Account ดีๆให้กับนักขายคนนี้หมดก็กลายเป็น top sales ใช่ปะคนอื่นก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์อย่างเงี้ยการที่แต่ละคนเนี่ยถือ Account ดีๆเนี่ยรวมถึง Account ที่ถดถอยด้วยนะมันจะได้สร้างแรงจูงใจไว้อย่างน้อยตัวนักขายเนี่ยก็จะมีเครื่องผลิตเงินนะครับแล้วก็ สร้างโอกาสที่อย่าง Account บางอัน potential สูงเนี่ยนักขายก็จะคาดหวังได้ว่าอนาคตเนี่ย ปั้น Account ขยันดูแลขยันขายเนี่ยตัวลูกค้าที่ยังแบบ potential อยู่เขาอาจจะเป็น key account ในอนาคตก็ได้นะครับไม่ต้องรอแต้มบุญให้คนลาออกแต่ว่าตัวนักขายก็ได้รับการแบ่งปัน Account ที่ดีๆด้วยนะครับซึ่งกลยุทธ์ของผู้บริหารเนี่ยเป็นไปได้นะครับที่อาจจะหมุนเวียน Account ให้นะครับอันนี้เพิ่งไป consult บริษัทยักษ์ใหญ่มาก็คือทุกๆ 2-3 ปีเนี่ยเขาจะวนนักขายเลยเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะแล้วก็ได้โอกาสที่มันเท่าเทียมกันมีความยุติธรรมเนี่ยแล้วไม่จำเป็นต้องยึดที่ตัวเซลล์เป็นหลักด้วยนะครับเปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่เช่นแบบคนที่พอจะมีฝีมือเนี่ยทำตัวเขตที่ดูแลอยู่ได้ดีอาจจะย้ายเขตไปดูเขตที่มันท้าทายมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมว่ามันส่งผลบวกกับระบบภายในทีมมากกว่าเนาะสำหรับเงื่อนไขที่5นะครับก็คือการกระจาย Account ที่เป็นโอกาสเติบโตดีๆเนี่ยให้แต่ละคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับสุดท้ายนะครับก็ให้ดูกลยุทธ์และเป้าหมายขององค์กรของคุณนั่นเองว่าคุณต้องการเซลล์ประเภทไหนกับการทำตลาดแบบไหนนะเช่นถ้าคุณต้องการเจาะเป็นอุตสาหกรรมไปเลยเนี่ยคุณก็จะต้องคัดเลือกทีมเซลล์ให้มีความรู้ความสามารถในแต่ละอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับหรือคุณจะใช้การหาลูกค้าใหม่คุณเปิดตัวสินค้าใหม่คุณทำธุรกิจใหม่คุณอาจจำเป็นต้องการนักเขาสไตล์ เซลล์สไตล์ hunter ก็ได้โอ้พูดรัวๆเลยนะครับหรือว่าถ้าคุณเน้นรักษาฐานที่มั่นคุณจะเน้นการดูแล key account คุณก็ใช้นักขายประเภทตัว farmer นะครับตัวนี้ก็จะสอดคล้องกับกลยุทธ์ของเรามากที่สุดนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยแหละเงื่อนไข 6 อย่างที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นเงื่อนไขระดับโลกเลยที่ทำให้เราสามารถ ประเมินนะครับ Account แล้วก็กระจายให้กับเซลล์อย่างมีประสิทธิภาพเนาะหรือถ้าใครสนใจนะครับเรียนเรื่องของการบริหาร Account การกระจายตัวเลขอย่างเงี้ยก็มาเรียนได้คอร์ส Sales Director นะครับเดือนหน้านะวันที่ 16-17 สิงหานะครับสนใจก็ติดต่อได้เลยครับขอบคุณที่ติดตามกูนี่แหละเซลล์ร้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ